แป้งไม่ใช่ผู้ร้ายนะคะ การลดน้ำหนักที่เรา no carb นะคะ รู้ไหมคะว่ามันจะทำให้ร่างกายของเราเป็นยังไงนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ การที่เรา low carb นะคะ มันก็จะทำให้ร่างกายของเราค่ะ ไม่มีพลังงานเอาไปใช้ในร่างกายนะคะ แล้วไม่มีแหล่งพลังงานไปใช้นะคะ ร่างกายเราอะค่ะ ก็จะไปดึงจากแหล่งพลังงานจากพวกไกลโคเจน ไขมันแล้วก็กล้ามเนื้อออกมาใช้เป็นพลังงานนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไปดึงกล้ามเนื้อออกมาใช้เยอะๆนะคะ มันก็จะทำให้ระบบเผาผลาญเราอะค่ะ ช้าลงหรือว่าเสื่อมไปนะคะ จากนั้นนะคะ ระบบร่างกายเรามันก็จะรวนนะคะ พอรวนเสร็จมันก็จะทำให้เราอะกลับมาโยโย่ได้ง่ายนะคะ เห็นไหมคะว่าแป้งไม่ใช่ผู้ร้ายนะคะ แต่ว่าเราต้องทานให้ได้ปริมาณที่เหมาะสมกับที่ร่างกายเราต้องการนำไปใช้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสำคัญที่สุดนะคะ อย่างดข้าวในแต่ละมื้อนะคะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะคะ ฝากติดตามบุ๋มได้ใน Facebook กับ IG นี้นะคะ